สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 นะครับ วันนี้เป็นวันอะไรนะครับ ก็เป็นวันที่เงินใน YouTube นะครับโอนเข้ามาครั้งแรกนะครับของช่องนะครับ Por Practice นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายแล้วกันนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ กว่าจะได้เงินมานะครับ ซึ่งก่อนผมนะครับเริ่มเปิดช่อง YouTube นะครับทำเล่นๆนะครับ เกี่ยวกับติวพวกสภาการพยาบาลนะครับ ให้รุ่นน้องได้มาดูนะครับ ก็ประมาณปีที่แล้วนะครับ 1 ปีกว่าๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทาง YouTube ก็มีกฎเกณฑ์ว่าต้องมีคนรับชมนะครับ อย่างน้อย 1,500 ชั่วโมง แล้วก็ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คนขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถผ่านเกณฑ์ YouTube ในการสร้างรายได้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ผ่านเกณฑ์ในช่วงนั้นนะครับ ประมาณ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ YouTube ก็เริ่มมีเขาเรียกว่าให้สร้าง AdSense นะครับ แล้วก็เมื่อสร้าง AdSense สำเร็จนะครับ ก็จะมีโฆษณาเข้ามานะครับ ซึ่งโฆษณาเข้ามาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของคลิปนะครับ แล้วก็แล้วแต่เขาเรียกว่าตามความเหมาะสมของความยาวคลิปนะครับ ที่ว่าจะมีโฆษณาเข้านะครับ ซึ่ง YouTube บอกว่าถ้าคุณทำเงินได้ถึง 10 เหรียญดอลลาร์นะครับ 10 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็จะมี PIN นะครับของ YouTube ส่งเข้ามาหาคุณนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำครบ 10 เหรียญแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี Gmail เด้งมานะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ว่าคุณสามารถสร้างรายได้ต่อได้นะครับ แล้วก็เขาจะให้เรากรอกที่อยู่นะครับ แล้วก็บ้านเลขที่นะครับ ประเทศนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าบอกระบุตัวตนของเรานะครับ กรอกให้กับ YouTube นะครับ หลังจากนั้นประมาณไม่เกินเขาเรียกว่าเขาใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะครับกว่าจะส่งพินมานะครับ เพราะว่าปกติเมื่อเราส่งลิงก์เสร็จแล้วใช่ไหมครับว่าเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วทาง YouTube ก็จะบอกว่าประมาณ 2-4 วีคจะส่งพินมานะครับ แต่ว่าของผมใช้เวลานานกว่านั้นนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในการได้รับพินนะครับ หลังจากได้รับพินเสร็จแล้ว เราก็ยืนยันตัวตนนะครับ ใส่เลข6หลักนะครับ ลงใน YouTube นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนของเรา หลังจากนั้นเราก็จะสามารถสร้างรายได้ต่อได้นะครับ ซึ่งทาง YouTube นะครับเขาบอกว่าเมื่อผ่านเกณฑ์ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากรอกพินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สร้างรายได้ต่อเนื่องนะครับ จนครบ 100 เหรียญนะครับสหรัฐนะครับ หรือว่าตีเป็นไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งปกติ 1 เหรียญสหรัฐนะครับ ก็จะประมาณ 32 กว่าบาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ เมื่อเราสร้างครบ 100 เหรียญแล้วใช่ไหมครับ YouTube ก็จะ แจ้งมานะครับว่าคุณผ่านเกณฑ์ ในการที่จะ รับเงินจาก YouTube แล้วนะครับ เขาก็จะส่งเป็น Gmail มานะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็ไปเช็คดูใน AdSense นะครับว่าเราครบ 100 เหรียญจริงไหมนะครับ แล้วก็เมื่อครบ 100 เหรียญเสร็จแล้ว ก็จะ มีหน้าที่นะครับ แค่รอให้ YouTube โอนเงินเข้ามาที่เราอย่างเดียวนะครับ ก็ ปกติทาง YouTube ก็จะเช็ค ว่าเรายอดถึง 100 เหรียญไหมนะครับ ประมาณช่วงต้นเดือนนะครับ ของเดือนนั้นนะครับ ประมาณวันที่ 2 นะครับ ถึงวันที่ 10 ประมาณนั้นนะครับ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อเขาเช็คเสร็จแล้วใช่ไหมครับว่าเราถ้าเราถึงเกณฑ์ 100 เหรียญขึ้นไปนะครับ ประมาณวันที่ 21 ถึงวันที่ 28 นะครับ ทาง YouTube ก็จะ โอนเงินให้เราเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากรอก พวก บัญชีธนาคารนะครับ ใส่ใน ช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ว่าเราจะ ยืนยันตัวตนของเรานะครับ ก็จะ กรอกเรียบร้อยเสร็จเราก็แค่มีหน้าที่รออย่างเดียวนะครับ จนวันนี้นะครับ ก็ เงิน YouTube นะครับ ก็โอนเข้ามานะครับ ประมาณ9โมงกว่าๆนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูแล้วกันขั้นตอนนะครับว่าที่มาที่ไปนะครับเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ จะมีแนวโน้มยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูแล้วกันนะครับ ครับในต้นเดือนกุมภานะครับในช่องของผมนะครับ ก็ มีรายได้ที่ว่าสรุปจากก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเรายังทำยอดไม่ถึงทีนะครับ เพราะว่าช่องของผมเริ่มทำยอด โฆษณาเข้านะครับ แล้วก็เริ่มสร้างรายได้ได้เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็สร้างรายได้มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึง 100 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าไม่ถึง 100 เหรียญก็คือ YouTube ก็จะไม่โอนเงินมาให้เรานะครับ เราต้องสะสมยอดนะครับให้ถึง 100 เหรียญก่อนนะครับ ซึ่งพอผ่านไปประมาณ 5 เดือนกว่าๆนะครับ ก็เป็นอันครบ 100 เหรียญนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งยอดสรุปในต้นเดือนกุมภาของผมนะครับ อยู่ที่ 104.04 เหรียญนะครับ ประมาณก็คือ 104 เหรียญกว่าบาทนะครับ ก็ ตกเป็น ค่าของไทยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อครบ 100 เหรียญอัพใช่ไหมครับ ก็จะมี วันนี้นะครับทาง YouTube ก็จะส่ง เมลเข้ามาในทางเข้ากับเมลเรานะครับ ก็คือล็อกอินกับ Gmail เรานะครับ ก็จะเด้งนะครับ แล้วก็ AdSense นะครับ ก็จะส่งมาว่า ให้ตรวจสอบการชำระเงินนะครับ สถานะการชำระเงินนะครับ แล้วก็จะมีเงินโอนเข้ามาให้เรานะครับ ก็วันนี้นะครับของผมก็มีเงินจาก YouTube นะครับ ประมาณ 3,092 บาทนะครับ ซึ่งตีเป็นเงินเหรียญก็คือประมาณ 103.80 นะครับ เพราะว่ามันบวกมันไปลบกับภาษีของ YouTube ด้วยนะครับ ของประเทศเขานะครับ ก็จะเหลือจาก 104.80 เหลือ 103.80 นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ 3,001เกือบ 3,100 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกหนึ่งทางแล้วกันนะครับ ไม่ถือว่าเยอะ แต่ว่าเป็นรายได้ที่แบบเราไม่ได้สร้างเขาเรียกว่าไม่ได้สร้างไม่ได้ใช้แรงงานนะ ก็คือเป็นรายได้แบบเป็น passive income นะครับ ก็คลิปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีมาอัปเดตนะครับว่าสามารถสร้างรายได้ได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็วันนี้ YouTube ก็โอนเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่า YouTube มันยากนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเรื่อยๆนะครับ เราขยันลงคลิปนะครับ เราทำสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็สร้างตัวตนทาง YouTube นะครับ ก็จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นรายได้อีกหนึ่งทางละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย